ครับก็ขอเชิญนะครับขอเชิญนะครับไม่ได้มาปิดทอง มาปิดทองกันซะก่อน เปลี่ยนดอกไม้ก็เหรียญทองรับก้านโพเงินโพทอง นะครับนำปัจจัยเสียบไปที่ก้านโพเงินโพทอง
ถวายครูบาอาจารย์ครับในจังหวะแรกเป็นจังหวะตะลุงครับ
ถือว่าเป็นโพสมมุติโพจำลองโพพระพุทธเจ้าโพพ่อโพแม่เป็นการบูชาพระพุทธเจ้าบูชาพระคุณพ่อบูชาพระคุณแม่นะครับ
ในบทเพลงเทพีบ้านไพรครับ เตือนกันนะแม่ต หวานบ้านนาไปลงเมืองฟ้าลงเมืองฟ้าลืมบ้านเรา อย่าไปเพลินอย่าไปเดินตกน้ำเน่า บอกก่อนนะสาวก่อนที่เจ้า จะเสียใจ ลมเย็นๆบ้านเรามีห้องแอร์มีพ่อมีแม่พ่อและแม่ได้คอยห่วงใย เจอแต่คนเรียงหน้ามันจะร้องไห้กลับมาเถิดสาวไว้ก่อนดวงใจจะเสียน้ำตา ไอ้หนุ่มเมืองกรุงไม้มุง มาลองแต่พี่บ้านนอกไม่คิดหลอกเลยนะ
ก็ขอเชิญนะครับขอเชิญ
หนุ่มหน้าใสๆแต่น้ำใจมันหนักค่า
เราทำบุญใจบุญใจกุศล
กลับมาเถิดการดาเสียเวลาทำไม
ปิดทองแล้วถวายสังฆทานด้วยนะ เพื่อจะได้อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ญาติกาทั้งห้ลาย
คนจนแต่จริงใจไม่ให เห็นโอ้แม่หรือเย็นเจ้า
ในการถวายสังฆทานนี้แล้วแต่ศรัทธาสาธุ
จะได้เป็นเทพีบ้านไร
ชน
เหนื่อยก็พักอยากก็ทำไม่ต้องแข่งไรอยู่อย่างสบายใจเจ้าจะเมื่อไรจะไปขอ แต่ ไอ้หนุ่มเมืองกรุงไม้มุง มาหลอกแต่พี่บ้านนอกไม่คิดหลอกเลยนะ หนุ่มหน้าใสๆแต่น้ำใจมันหนักค่า กลับมาเถิดการดาเสียเวลาทำไม คนจนแต่จริงใจไม่ให้เห็นโอ้แม่หรือเย็นเจ้าจะได้เป็นเทพีบ้านไร เหนื่อยก็พักอยากก็ทำไม่ต้องแข่งใครอยู่อย่างสบายใจเจ้าจะเมื่อไรจะไปขอแต่ แล้วเพลงสองนะครับในจังหวัดสามชาตินะครับในรอบกายรามบูชาครูนะครับ คอยน้องสุขสองเลยครับจังหวัดสามชาติ
ก็ขอเชิญนะครับถวายสังฆทานแล้วแต่ศรัทธานะ หากนำปัจจัยใส่ที่ตู้รับบริจาคยกมือพระทานมาพระคุณเจ้าก็จะนำถวายให้นะครับ พระคุณเจ้าก็จะนำถวายให้ โอเคดอกไม้ปิดทองกันคนละหนึ่งชุดเท่านั้นนะครับปิดทองหลวงพ่อศักดิ์ศรีทั้งสามองค์
ไปสาวกลับมา ทุกวันตั้งตาคอยหาเต็มจันทร์
แล้วก็ก้านโพเงินโพทอง
จวบจนละถึงวัน
ก็ อธิษฐานนำบูชาเสียบมาที่ก้านโพเงินโพทองแล้วก็
สงกรานต์เดือนห้า เม ษา
บูชาพระพุทธเจ้าณต้นโพเงินโพทอง
หัวใจ พี่ยังห่วงคอยลุ้นรวง
บูชาพระคุณพ่อบูชาพระคุณแม่ณต้นโพเงินโพทอง
พฤษภา
นะครับเป็นของจำลองโพเงินโพเจ้านั่นเอง
ทิ้งไอ้หนุ่มบ้านนา คอยหามิถุนาก็ผ่านเลยไป ยามเดือนแปดฝนปล่อยลงมากรกฎายิ่งพาเศร้าใจ เราเคยร่วมไป ทำบุญวัดเข้าพรรษา น้องคง ลืมสิ้น ลืมไอดินกลิ่นน้ำ ไปลงอยู่เมืองฟ้า สิงหาถึงกันยาไม่มี อนง 10 เดือน 9เข้าเดือนตุลายังพฤศจิการอมาแรมปี วันเพ็ญไม่มีน้องพี่มารวมลอยกระทงที่ยัง รักมันตกทางว่าผ่านน้ำลง น้องพี่ไปลง เจ้าคงไม่กลับคืนบ้าน เรา
นะครับจบกันไปนะในการเปิดวงนะฮะแล้วก็บูชาครูของน้องทั้ง4คณะ4เวทีนะครับส่วนในก่อนไหนที่เพิ่งเดินทางเข้ามาถึงนะครับผมก็สามารถสำรองจองที่นั่งกันก่อนได้นะครับไม่ทราบว่าเก้าอี้ยังมีให้บริการกันอยู่หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยว
ยังเหลืออยู่นะครับ
เราเช็คด้วยแล้วกันนะครับค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนสุดท้ายนะครับของงานประจำปีวัดชมพูพลกันด้วยนะครับก็มีบรรดามิตรรักนักรำนะฮะแล้วก็สาธุชนคนใจบุญนะบรรดาแม่ค้าแม่ขายหลายร้านเลยนะครับในค่ำคืนนี้นะครับ
ครับ
ครับผมมีการขายบัตรขายตั๋วเช่นเคยนะครับแต่ว่าจะขึ้นมา ร่วมสนุกกันด้านบนเดี๋ยวเป็นการแก้บนสัก3รอบกันก่อนนะครับ เดี๋ยวให้เป็นการแก้บนสัก3รอบกันก่อนจบจากการแก้บนค่อยพี่ๆขึ้นมาร่วมสนุกกันนะครับ
ครับ
ค่ำคืนนี้นะฮะมีจุดประสงค์หลักและกันนะครับผมตามที่คุณลุงมันนะครับผมบอกหลวงพ่อโตไว้นะว่า สอบติดตำรวจภาค 7นะครับจะเอารำวงมาแก้บนนะครับแต่ว่าตอนนี้สมหวังแล้วดังตั้งใจด้วยนะครับเลยจ้างทีมงานของเพชรน้องใหม่นะฮะมาร่วมแก้บนในค่ำคืนนี้นะครับแล้วก็ต้องขอบคุณท่านรองบอยด้วยนะครับผมเจ้าของวงเพชรน้องใหม่นะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับเดี๋ยวในรอบของการรำแก้บนแล้วกันนะฮะเดี๋ยวรำทั้ง4คณะ4เวทีเลยนะครับแล้วก็คณะอื่นก็ถือว่ารำถวายองค์หลวงพ่อโตกันไปแล้วกันนะครับในช่วงนี้แล้วกันนะฮะช่วงการได้รำแก้บนครับเดี๋ยวเชิญครับ
อ้าวก็ขอเชิญนะครับขอเชิญเจริญศรัทธา คืนนี้เป็นคืนสุดท้ายก็มีท่านสาธุชนหลั่งไหลกันมานะครับ มีท่านสาธุชนหลั่งไหลกันมาเป็นจำนวนมาก
ถวายกับหลวงพ่อโตนะครับผมของจังหวัดแรกกับจังหวัดตะลุงนะครับ
รอกันสักนิดหนึ่งไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบนะครับจุดธูปจุดเทียนก็ระวังกันสักนิดหนึ่ง นะครับจะเดินหน้าถอยหลังก็มองก่อนนะครับอาจจะทำให้ ธูปเทียนไปโดนกันได้ ก็อย่าลืมนะก้านโพเงินโพทองรับมาพร้อมดอกไม้ธูปเทียนทองนี้ก็นำปัจจัยเสียบไปที่ก้านโพเงินโพทอง ในการบูชาพระพุทธเจ้าบูชาพระคุณพ่อบูชาพระคุณแม่ณโพสวุฒิโพจำลองแห่งนี้ ปิดทองแล้วมาถวายสังฆทานกันคนละหนึ่งชุดนะครับ
จะเป่าคาถามหารวย จนหัวใจคนสวยใคร
ปิดทองมากันแล้วมาถวายสังฆทานคนละหนึ่งชุด
มาลงเสน่ห์ ทั้งสาวใหญ่สาวเล็ก
เพื่อให้การอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ญาติกาทั้งหลาย
จากนางเอกลิเก
เพราะในการทำบุญในงานประจำปีนี้ไม่ว่าจะเป็นปิดทองขอพรสำหรับพระคอยตากมาทำให้ทั้งวันเติมน้ำมันตะเกียงสร้างโลงศพ
ทั้งเป็นอาเร ที่อยู่โรงงา น
เราทำบุญให้กับตัวของเรา
โอ้
นะครับแต่ถ้าเราทำบุญแล้วต้องการอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้ญาติกาทั้งหลาย
จะเสกคาถาลงหน้าหน้าทอง ให้ฉันมีชื่อกองอยู่ทั่ว
นะครับก็
ทุกมุมบ้านอย่าให้ต้องอกหัก ให้คนรักนานนานเป็นขวัญใจชาวบ้านทั่วถิ่นฐานเมืองไทย ภาวนา ท่องคาถาทั้งปี คบคนใจดีแล้วอย่าได้มีรักใหม่ ผลบุญเกื้อหนุนนำใจ ถ้าปองรักใครแล้วขออย่าให้เบื่อเรา โอ้ มัวเป่าคาถามหาอะไร